ทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ยตอนนั้นไม่มีการช่วยเพราะเป็นการปฏิบัติการลับนอกประเทศ เขาเรียกว่าขุนสาราชาเฮโรอีนหน่วยกล้าตายเขาเรียกว่า Sapper ทำในภารกิจที่มันเสี่ยงที่สุดเขาจะส่งหน่วยนี้เข้าไปกองกำลังขุนสาประมาณ หกพัน คนมันจะกระจายอยู่เต็ม
เราสามเก้า
ครับ
ลุย
มันก็ตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราตายตามลำน้ำนี่แหละเพราะเดินไม่ไหวแล้ว
ทุกคนทำเพื่อชาตินี่คือเกียรติของทหาร
ใช่
เวลาที่เสียชีวิตในสนามรบจะเหลือแค่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ต้องเอา
เอาตัวมาไม่ได้ตัดเอาแต่หัวมาก็มี
อยากให้พี่กรกฎเล่าถึงเหตุการณ์ที่เพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทที่แบบต้องจากไปก่อนเวลาสมควรไหมพี่ไปรบด้วยกันแล้วแบบ พลาดโดนอย่างเงี้ย
คือทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยพวกเราไปรบนะเป็นมันเป็นหน่วยรบโดยตรง
ครับ ครับ
ทุกสมรภูมิที่เราเข้าไปรบเพื่อนที่ไปด้วยกันจะต้องเสียชีวิตทุกครั้งต้องมีบาดเจ็บมีพิการมีเสียชีวิตทุกครั้งบางทีไปด้วยกันเนี่ยตอนเช้าก็พอเราเข้าตีตื้มๆไม่นาน มันก็ตายอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ว่าทหารพรานค่ายปักธงชัยทุกคนทำใจ บอกกับตัวเองว่าแล้วแต่ดวงทำเพื่อชาติตายในสนามรบเป็นเกียรติของทหารและวงตระกูลอันนี้พวกเราจะท่องท่องจนขึ้นใจ
โอ้โห พวกเราจะคิดอย่างนั้น
ครับ พวกเราคิดอย่างนั้น
ก่อนจะออกไปรบทุกครั้งก็คุยกันไหมพี่นั่งกินข้าวกันเงี้ยบอกเฮ้ย เราพรุ่งนี้จะได้กินข้าวด้วยกันอีกเปล่าวะ
ใช่ใช่เรื่องจริงครับจริง
<laughs> มีไหม คุยกันอย่างนี้เหรอ
เอาอาจจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของใครสักคนนะคือพูดกันสนุกสนานเฮฮาไม่ได้ซีเรียส
ครับ
แต่จริงๆแล้วไปปุ๊บมันก็ตายตายทุกสมรภูมิเพราะว่าเราไปรบเนาะ
ครับ
การรบกันก็เหมือนการสาดน้ำเข้าหากันย่อมเปียกทั้งสองฝ่าย อยู่ที่ว่าใครจะเปียกมากเปียกน้อยเพื่อนเราไปมันก็มีบาดเจ็บมีตาย
มีมีครั้งไหนที่เป็นที่จดจำนะเรารู้สึกว่าน่ากลัว ดุเดือดเข้มข้น
ที่ที่น่าจริงๆแล้วมันเหมือนกันทุกอันนั่นแหละ
ทุกอันนะ
ทุกอันแต่ว่าที่ ที่เพื่อนเราที่หนักที่สุดกับตอนที่ไปถล่มโรงงานเฮโรอีนขุนสาอย่างเงี้ย
ขุนส่าเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนชาวบ้านนะพ่อค้ายาเสพติด
แต่เขามีกองกำลังเขาบอกเขาก็ฝึกฝึกการรบเขาประกาศชาวบอกชาวโลกว่าเขามีกองกำลังทหารเพื่อที่จะยึดเอาประเทศของเขาคืนถูกพม่ายึดไปพม่ายึดรัฐฉานเนี่ยยึดรัฐฉานไปเนี่ยเขาต่อสู้เพื่อที่จะเอารัฐฉานคืน แต่จริงๆแล้วก็ทำยาเสพติด
อ๋อ เขาก็มีเป้าหมายของเขานะฮะที่เขาต้องการที่จะยึดรัฐฉานคืนจากพม่าถูกไหมฮะ
ใช่
เขามองว่าเขาก็เป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์หนึ่ง ที่ถูกทหารพม่าลุกลานอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นที่ต้องการของทางการพม่าเหมือนกัน
ต้องการอเมริกาก็ต้องการตอนนั้น
เพราะว่าเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ยาเสพติดของโลกเนี่ยมาจาก
ใช่เขาเรียก
มาจากแกเนี่ยนะฮะ
เขาเรียกว่าขุนสาราชาเฮโรอีนสมัยนั้นนะเออ
เออเออเออ
ครับ
ตอนนั้นไปปราบหรือไปสืบหรือไปอะไรยังไงพี่
คืออเมริกันกดดันไทยเรื่องปราบยาเสพติดขุนสาที่มันเนี้ย
ครับ ครับ
เราก็ค่ายปักธงชัยก็ได้รับคำสั่งจากกองทัพบกมาว่าให้เราเป็นหน่วยที่จะต้องปราบ อันดับแรกเราต้องไปสืบก่อนก็เราก็ส่งทหารพรานคนหนึ่งไปแทรกซึมอยู่ในบ้านหินแตกเพื่อ เพื่อสืบให้รู้ว่า กองกำลังขุนสาตั้งอยู่ตรงไหน มีโรงงานเฮโรอีนอยู่ที่ไหน
บ้านหินแตกจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่จัน
อ๋อ
ในอันก่อนนะ
ครับ
ทุกวันนี้เขาเรียกว่าบ้านเทิดไทยเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ผมเคยไป
ครับ
ทหารพรานคนนั้นคือ
ก็ตอนที่ส่งไปตอนนั้นก็ทหารพรานยอดชาย ไอ้นี่มันเป็นคนจริงๆอะยอดชายมันพูดได้ห้าภาษาภาษาพม่าภาษากะเหรี่ยงภาษาท้องถิ่นของไอ้นั่นน่ะ
ครับ
ก็เลยส่งไปแล้วก็ให้มันไปผ้าฉลุงให้มันแต่งตัวเป็นคนพม่าให้มันพูดภาษาพม่าอย่างเดียว
ก็เป็นสายสืบ
ครับ
ปลอมไปเป็นอะไรฮะเป็นชาวบ้าน
เข้าไปหาบสับปะรดขายตามหมู่บ้าน
ครับ
บนหินแตกเพื่อหาข่าว
แล้วพี่ยอดชายเนี่ยไปอยู่กี่ปีกี่เดือน
แปดเดือนไปสืบแปดเดือนถึงได้ข้อมูลเบ็ดเสร็จ
อืมได้ข้อมูลอะไรมาบ้างพี่ว่า
ได้ข้อมูลว่าขุนสามีโรงงานเฮโรอีนอยู่ที่ไหนมีกองกำลังเท่าไหร่ มีการ ขนยาเสพติดเส้นทางไหนอะไรต่างๆ
อืม แล้วการที่เราแค่ไปแบกสับปะรดขายเนี่ยทำไมถึงรู้ลึกอย่างนั้นพี่
ก็หมู่บ้านหินแตกเมื่อก่อนมันเป็นฐานของทหาร
อืม
ขุนสาเลย
ก็คือเป็นหมู่บ้านขุนสาว่างั้น
เออเป็นหมู่บ้านขุนสา
ญาติพี่น้องเขาทั้งนั้น
ใช่แล้วก็เป็นฐานทหารของเขาด้วยเป็นกองบัญชาการใหญ่ด้วย
อืม อืมอืมอืม
แล้วทีนี้เราก็ไปขายให้เขาตีสนิท
อยู่อยู่กัน
ตีสนิทจนสามารถเข้าออกได้จนสามารถรู้
อืม
แล้วเขายังเคยนะเขายังเคย ขุนสาเนี่ย ไอ้พวกกองคาราวานเนี่ยเขายังเคยบอกว่าเออจ้างไปช่วยกันแบก ฝิ่นมาจากฝั่ง ฝั่งพม่าเข้ามาทีเนี่ย
ครับ
มันก็ไปมันก็ไปได้ค่าจ้างเที่ยวละห้าสิบบาท
พี่ยอดชายเนี่ยเหรอไปรับจ้างเขา
ใช่ ใช่
อ๋อ
เขาลองใจยังไงล่ะก็ว่าเออ
เออ
ไปขนฝิ่นไปหาไปกับกองคาราวานเขาไอ้นี่มันก็ต้องไปไม่ให้เขาได้พิรุธก็
ครับ ก็ได้รับความไว้ใจเพราะว่า กล้าไปขนฝิ่นมาให้ถูกไหมฮะ
ใช่ มันก็ไปทั้งสามสี่เที่ยวเที่ยวสุดท้ายก็มีการปะทะกันมันก็เล็ด ก็หนีออกมาได้เพราะว่าว้าแดงเนี่ยมันมันจะไม่ถูกกับขุนสามันจะยิงกันรบกันอยู่
อ๋อ ครับ ครับ
สมัยก่อนมันจะแย่งพื้นที่ปลูกฝิ่นอะไรกัน
ครับ ก็โชคดีนะว่าไม่โดนว้าแดงซัดซะตอนนั้นนะฮะก็รอดชีวิตมาเคยเจอขุนสาไหมครับพี่ยอดชายเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ถามเขานะครับคงคงจะไม่เจอเพราะว่าจริงๆแล้วขุนสาเขาจะ
อืม
ไม่ให้
นายใหญ่
นายใหญ่จะไม่เห็นนะ
แล้วมีโรงงานเฮโรอีนที่ผลิตเฮโรอีนก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ใช่
อืม
อยู่ลึกจากบ้านหินแตกเข้าไปในฝั่งพม่าสิบห้ากิโลเป็นโรงงานใหญ่
สิบห้ากิโล
ในฝั่งพม่าสิบห้ากิโลตอนนั้นก็พอกลับมาพอได้ข่าวเรียบร้อยว่าเขามีโรงงานตั้งอยู่ที่ไหนอะไรเรียบร้อยแล้วก็ก็เปิดยุทธการเข้าตีโรงงาน
ครับ เป็นยังไงบ้างฮะยุทธการนี้เล่าให้ฟังหน่อย
ตอน ก็มีการรับสมัคร หน่วยกล้าตายเขาเรียกว่า Sapper Sapper เนี่ยหกสิบสองคน Sapper
ครับ
คัดเลือกจากทหารพรานที่สนใจทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ฝึกหนักเราเตรียมการฝึกเย็น
ครับ
รู้สึกฝึกจะฝึกสามเดือนในสามเดือนนี้ต้องฝึกทั้งกลางวันทั้งกลางคืนอย่างหนักเลยแล้วก็ฝึกแบบชนิดว่ากินข้าววันละมื้อแบบว่าฝึกว่าเราเราเตรียมการกินข้าววันละมื้อเพื่อรองรับถ้าเราไปแล้วเราถูกล้อมเรากลับไม่ได้เงี้ยเราจะต้องอดเราต้องฝึกให้ร่างกายชินไว้
ครับ ครับหน่วย Sapper หกสิบกว่าคนเนี่ยก็คือคัดเลือกมาจากทหารพรานที่กล้าหาญอยู่แล้วแหละเก่งอยู่แล้วแต่ฝึกให้เป็นหน่วยกล้าตายที่สูงขึ้นไปอีก
ใช่
ก็คือหน่วย Sapper
ครับ
Sapper เนี่ยเคยได้ยินนะเป็นหน่วยของเวียดนามใช้มีดฆ่าคือแบบไปเงียบๆเลยเป็นนักฆ่าที่แบบไปเงียบๆเลยจับปาดคอ
ใช่เมื่อก่อนเวียดนามก็ใช้ Sapper มีหน่วย Sapper หน่วยดักกงนี่แหละของของเวียดนามในมือมีด
อ่าเวียดนามมือมีดนะ
<laughs>
Sapper เนี่ยแต่ของเราเนี่ยคือ
ครับ ของเราคือหน่วยกล้าตายเข้าไปถล่มด้วยอาวุธ
เหรอ
ทุกชนิดเลยเขาฝึกมาทุกรูปแบบนั่นแหละ
อ๋อ โอ้โห
แต่ภารกิจก็คือต้องทำในภารกิจที่มันดุมันเสี่ยงที่สุดเขาจะส่งหน่วยนี้เข้าไป
ครับ
เรียกว่าเสี่ยงจริงๆและงานนี้ก็เสี่ยงด้วยเป็นการปฏิบัติการลับถล่มโรงงานเฮโรอีนขุนสาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ครับ
เราก็ เปิดยุทธการ
อือหือ
โดยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกา อาวุธยุทโธปกรณ์เงินดงเงินเดือนกล้อง
ครับ
night vision อะไรต่างๆเขาสนับสนุนหมดเลยกล้องกลางคืนกลางคืนเนี่ย
อืมอืมมีอะไรบ้างพี่ Sapper เวลาเข้าไปเนี่ยมีอะไรบ้างมี ต้องเอาอะไรไปบ้างปืน
อาวุธที่นำไปอ่ะปืนกลเนี่ยนำไปก็ ให้คล่องตัวที่สุด สี่ร้อยนัดต่อหนึ่งคนแล้วก็ทุกคนจะต้องมี เอ็ม เจ็ดสิบสอง ยิงจรวด เอ็ม เจ็ดสิบสอง แล้วก็มีปืนกลจานมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มี อาร์ พี จี
โอ้ยพี่เดี๋ยวนะที่เล่าให้ฟังนี่หนึ่งคนนะ
ไม่ไม่ไม่ อาวุธหมายความว่าแต่ละคนน่ะมันมันจะถือต่างกันแต่ว่า เอ็ม เจ็ดสิบสอง
อ๋อแต่ละคนจะถือต่างกัน
ต้องถือทุกคน แต่ว่า เอ็ม เจ็ดสิบสอง เนี่ยถือทุกคน
เอ็ม เจ็ดสิบสอง ก็คือระเบิด
อ่าปืนจรวดจรวดอ่า
ปืนปืนจรวดเอ่อ เอ็ม เจ็ดสิบสอง
ครับ
ทุกคนมี เอ็ม เจ็ดสิบสอง แต่ปืนอย่าง
ใช่
เอ็ม สิบหก เนี่ยไม่ได้มีทุกคน
ไม่มีไอ้คนนี้ถือ
อ่า
เอ็ม สิบหก ก็ถือ
ครับ
คนนี้ถือปืนโกนจานคนนี้ถือปืน
ปืนกลจานเป็นไงพี่
ปืนกลจานก็ปืนจะมีสายมันจะมีเป็นกลมๆมีลูกอยู่ในนั้นร้อยสายหนึ่งกล่องหนึ่งก็มีร้อยลูก
อ๋อปืนกลที่มีสายเป็นอย่างนี้
อ่าเออนั่นแหละ
อ๋อนั่นคือปืนกลจาน
ครับ
ทำไมจะต้องมี เอ็ม เจ็ดสิบสอง ทุกคนพี่ผมมองว่าไอ้ปืนกลที่เป็นอย่างเงี้ยน่าจะมีทุกคนแต่ไอ้ เอ็ม เจ็ดสิบสอง เนี่ยไม่น่าจะมีทุกคนแต่อันเนี้ยทำไมมี เอ็ม เจ็ดสิบสอง ทุกคน
อ่าปืนกลเนี่ยสำหรับยิงกดตึ้ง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 ถ้าหากว่าเขามีที่กำบังมีที่หลบเขาก็จะปลอดภัย
ครับ
แต่ปืน เอ็ม เจ็ดสิบสอง มันเป็นระเบิดมันเป็นจรวดพอยิงตุ้มตกอย่างเงี้ยมันก็จะทำลายรัศมี
อ๋อ
สิบกว่าเมตรเนี่ยก็ลาบหมด
อาอานุภาพการทำลายล้างดีกว่า
อ่า อานุภาพการทำลายล้างครับ
อ่า ก็พก เอ็ม เจ็ดสิบสอง คนละอัน
ครับ
แล้วก็อาวุธอะไรต่างๆอาหารการกิน
ครับ อาหารที่เราเตรียมไปสำหรับเจ็ดวันเราวางแผนว่าไปกลับเจ็ดวัน
ครับ
กินวันละมื้อเนี่ยไปกลับเจ็ดวันจบ
ครับ
ปฏิบัติการเสร็จทุกคนที่ไปเนี่ยฝึกหกสิบสองคนแต่เอาไปแค่สามสิบเก้าคน
โอ้โหก็คัดคนที่เป็นสุดๆท็อปสามสิบเก้าไปอีก
เพราะว่า พื้นที่ที่เราจะผ่านจากประเทศไทยไปพม่าเนี่ย
ครับ
กองกำลังขุนสาประมาณ หกพัน คนมันจะกระจายอยู่เต็ม มีความเห็นว่าถ้าไปจำนวนมาก การที่จะผ่านไปนี่มันจะไปไม่ได้มันคนจำนวนมากจะเกิดเสียงดัง ข้าศึกอาจจะตรวจเห็นสามสิบเก้ามันจะได้เปรียบตรงที่ว่า
เออ
เป้าหมายเล็ก
ครับ
กลางวันเนี่ยทุกคนจะต้องเจ็บตัวเงียบซ่อนเงียบ
ครับ
พอกลางคืนปุ๊บแทรกซึมเดินไปแทรกซึมแทรกซึม เพื่อให้ผ่านพวกนี้ไปได้กลางคืนเขาคิดไม่ถึงหรอกแล้วก็เราก็ไปจำนวนน้อยด้วย
ตายแล้ว อืม เก่งมากเลยนะ สามสิบเก้าคนจะต้องฝ่า หกพัน คนเข้าไปเนี่ย
ใช่ครับ
สิบห้ากิโลนะท่านผู้ชม
ครับ
จากชายแดนไทยจังหวัดเชียงรายนะไปถึงโรงงานผลิตเฮโรอีนใหญ่ของคุณสาเนี่ย แล้ว หกพัน คนปกป้องเขาอยู่
มันก็กระจายอยู่เต็มไปหมดนั่นแหละ
เราสามเก้า
ครับ
ลุย
คือเราไปเราเราใช้เวลาไม่กี่วันเราไปถึง
ครับ ครับ
พอไปถึงปุ๊บ เราก็ตรวจการเห็นโรงงาน เราก็เข้าตี ตอนนั้นมันมัน มันไม่รู้เลยว่าเราเข้าไป
เดี๋ยวนะพี่ไปถึงโรงงานเนี่ยตีได้เลยเหรอ
ไปถึงโรงงานเราก็ถล่มโรงงานเลย
ถล่มเลย เอ็มเจ็ดสิบเก้า
ถล่มโรงงาน
ต้องต้องต้อง
ทุกอย่างเลยแล้วก็ ฟอสโฟลงฟอสฟอรัสระเบิดทำลายเผาเกลี้ยง เสร็จแล้วเราก็ถอนตัว
โอ้โหสุดยอดเลยกล้าหาญมากๆไปถล่มโรงงานเขาก็เรียกว่าเป็นหัวใจใหญ่เส้นเลือดใหญ่เขาเลยนะ
ครับ
ที่ผลิตยาเสพติดแหล่งเงินแหล่งทองอยู่ตรงนี้พี่ซัดของเขาพังนี่โอ้โห ผมเป็นขุนสานี่ก็ได้โอ้โห
ครับ
อย่าให้เจอที่ไหนอะ
พอถอนตัวกลับมามันรู้ตอนแรกมันไม่รู้ พอมันรู้ปุ๊บมันสกัดทุกเส้นทางเลยจากเจ็ดวันที่เราวางแผนไว้กลายเป็นสิบหกวัน
โอ้โห พี่กรกฎ
อดข้าวอดน้ำ
โอ้โห
จากเราล่ามันกลายเป็นมันล่าเรากลางวันกลางคืนโดนหมด
โอ้โหแล้วมีมี เอ็ม เจ็ดสิบสอง คนละอันนะมันจะพกได้กี่ลูกอะมันก็ต้อง
ลูกปืนสี่ร้อยลูกที่ยิงเอาไปยิงเกือบหมดบางคนยิงหมดไม่มีปืนที่ต่อสู้ต้องหนีอย่างเดียว
ครับ
เอ็ม สิบสอง อีเซิงก็เอาไปก็ยิงกันหมดเพราะว่ามันถล่มกันหนักคือมันปะทะกันมาตลอดทางมันจะซุ่มโจมตีมันตีเราตลอดเราหนีมาตามลำน้ำมันก็จะดักตามลำน้ำ
อืม ครับ ครับ
ตอนไปเราไม่ตายพอตอนกลับเราเริ่มตายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อนเราที่โดนยิงบาดเจ็บ
ครับ
เราก็บาดเจ็บหนักหรือว่าเสียชีวิตเราก็ปล่อยให้มันไหลตามแม่น้ำเขาเรียกแม่น้ำแม่คำเรื่องอะไรไหลลงมาโผล่ทางอำเภอแม่จัน
ครับ คนโดนยิงได้รับบาดเจ็บเนี่ยมันจะมันจะลอยน้ำไหวอะพี่มันก็จมเลย
มันก็ตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยเราตายตามลำน้ำนี่แหละเพราะเดินไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วลำน้ำที่ลอยมามันก็โดนซุ่มเป็นระยะระยะมันสกัดทุกเส้นทางอ่ะทั้งบกทั้งน้ำเพื่อนเราที่บาดเจ็บหนักๆยังไม่ตายพังเงาวันเงาก็ลงในน้ำให้มันไหลมาตามน้ำบางคนก็ก็ค่อยจมบาดเจ็บค่อยๆจมน้ำตายไปตายไป ก็ถูกยิงมาตลอดเอาตัวรอดมาตลอด
โอ้โห พอกองกำลังนั้นเริ่มถูกตีถอยร่นออกมาสมมุติว่าไปเนี่ยตอนไปเนี่ยเฮ้ยจำนวนวันมันเกินละบอกจะไปเจ็ด แต่ตอนนี้มันเกินละไอ้ข้างหลังนี่ยังไงพี่จะต้องเข้าไปช่วยหรือยังหรือยังไง
ครับ คือตอนนั้นไม่มีการช่วยเพราะเป็นการปฏิบัติการลับนอกประเทศ
ไม่มีใครรู้เลยหมายถึงว่ากอง
ทหารหลักทั่วประเทศแม้แต่กองทัพบกยังไม่รู้เพราะเขาเน้นว่าให้เป็นการปฏิบัติการลับเพราะว่าเราปฏิบัตินอกประเทศมันจะผิดสัญญาอะไรไปอยู่ประเทศเขา
อ๋อ ต้องรับเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดเรื่องของสนธิสัญญาระหว่างประเทศเพราะเราข้ามไปถล่มในประเทศเขา
ใช่ ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
เพราะนั้นไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้เลย
โอ้โห sapper นี่หน่วยกล้าตายจริงๆนะพี่นะ
ครับ
แล้ว กลับมาเหลือเท่าไหร่พี่ไปสามเก้ากลับมาเหลือเท่าไหร่
ตายเจ็ดแล้วก็ที่ไม่เจ็บไม่ตายสิบสองคน
ก็แสดงว่า
นอกนั้นตายเจ็ดแล้วก็ที่เหลือก็บาดเจ็บ
บาดเจ็บยี่สิบ
ครับ
เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยกลับมาสามสิบสอง
ใช่
เสียชีวิตเจ็ด
ครับ
โอ้ถือว่าภารกิจสุดยอดนะ
ครับ
แล้วเจ็ดท่านที่สละชีวิตเพื่อชาติเนี่ย ได้นำร่างเขากลับมาฌาปนกิจหรือว่ามาทำพิธีทาง
อ่า
ศาสนาไหมฮะ
ไปเอาตอนหลังก็มีตอนที่ตอนที่สองพวกพี่ไปกันไปเก็บศพพวกเราเนี่ยเพราะว่าตอนที่หนีกลับมาเนี่ย
อืม
ถูกไล่ล่าอย่างหนักก็ต้องเอาตัวรอดชกเสือดำหนังชกเสือดำก็ทำจากเรื่องนี้แหละ
อันนี้คือชื่อของหน่วยนี้ชกเสือดำ
ใช่
เป็นชื่อจริงๆหรือว่าเอาเวลาไปเป็นภาพยนตร์แล้วเปลี่ยนอีกชื่อฮะ
เป็นภารกิจของชกเป็นตั้งขึ้นมาเป็นหน่วยเฉพาะกิจเสือดำสำหรับภารกิจนี้โดยตรง
อ๋อ อ๋อที่ที่ที่เอามาสร้างเป็นละครนะนะฮะอ๋อ
ครับ ใช่
โอ้
แต่ว่าละครมันจะมันจะ
สุดยอด
แต่งเยอะแบบว่าจริงๆแล้วไปแต่หน่วยนี้แต่ละครมันจะมีหลายหน่วยช่วยจริงๆไม่มี
อีกอีกแบบหนึ่ง ครับ หน่วยนี้หน่วยเดียวเลย
ครับ
แล้วพี่เนี่ยเป็นหน่วยสนับสนุนเนี่ยเข้าไปตอนไหนพี่
ก็หลังจากนั้นกลับมาปุ๊บหลังจากพวกเรารอดมาปุ๊บก็กลับที่ค่ายปักธงชัย
ครับ
กลับมาค่ายปักธงชัยอีกสามเดือนถึงไป มาฟื้นฟูกำลังมาวางแผนใหม่ ไปครั้งแรกไม่ให้ขุนสารู้ว่าเป็นใครครั้งที่สองเปิดหน้าเลยค่ายปากไปอีกแปดกองร้อย
พี่กรกฎก็ไปด้วย
ในปีสองห้าตอนนี้มกราสองห้า
อ๋อก็คือหลังจากยุทธการชกเสือดำกลับมาสามเดือน
ใช่ ครับ
อันนั้นเขาก็ฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วดิพี่โรงงโรงงานสร้างใหม่แล้วทำใหม่แล้ว
ครั้งนี้เราไม่ได้ไปโรงงานเรารู้ว่ากำลังของมันอยู่ที่บ้านหินแตกกำลังขุนสาที่มันถล่มพวกเราเนี่ยเราก็ไปถล่มบ้านหินแตกเลยครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
ครั้งนี้เราค่ายปักไปจำนวนมากเนาะแล้วก็รับสนับสนุนจากกองทัพภาคที่สาม
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าถล่มเนี่ย ตำรวจชายแดน เขตหกทาง ภาคเหนือเขารับหน้าที่ มกราคมรับหน้าที่เข้าตีก่อนแต่พวกพี่วางกำลังตามจุดต่างๆที่จะเข้าตี
เข้าตีก่อน ครับ
นั่นแล้ว
ครับ
แต่ตำรวจชายแดนไปปุ๊บก็ไปถึง บ้านห้วยพึ่งหรืออะไรใกล้ๆบ้านนี้แต่ก็ใช้ไมค์สโลโคงประกาศให้ขุนสามอบตัว
ครับ แล้วเขามอบตัวไหม
ไม่มอบแล้วก็ถล่ม
อืม
จรวดก็มาใส่ตายสิบหกศพตชด
กลุ่มขุนสายิงระเบิดใส่เสียชีวิตไปสิบหกคน
ใช่
โอ้โหพี่ๆนั้นก็น่าสงสารมาก
คือเขาซื่อนะเขาไปเจรจา
อ๋อ
ก็เอาโทรโข่งบอกว่าให้ลงมามอบตัวนะคิดว่าจะคุยกันได้ให้มอบตัวแล้วก็ให้ออกไปจากแผ่นดินไทยกองกำลังขุนสาพวกนี้
ครับ ครับ
แทนคำตอบก็ถล่มด้วยลูกคอด้วยจรวด
โอ้โห อืมอืม
ก็ตายกันเกลื่อน บาดเจ็บกันเยอะตายสิบหกศพเพจของตำรวจชายแดนเขาก็ลงเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ก็มีภาพมีอะไร
ก็เขาก็พยายามเจรจานะพี่นะไม่อยากจะให้เสียเลือดเนื้อเยอะก็คงไม่อยากให้ชาวบ้านที่นั่นก็ต้องมาตายด้วยนะ
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าโอ้โหเล่นวิธีนี้เราก็เลยต้องถล่มเขายับเลยยากเย็นไหมพี่ กองกำลังเขาแข็งเข้มแข็งไหม
ตอน ตอนนี้ไม่ยากเท่าไหร่ค่ายปักไปจำนวนมากเนาะแล้วก็รับสนับสนุนสนับสนุนจากกองทัพภาคที่สาม
ครับ
แล้วก็ทั้งปืนใหญ่ทั้งรถถังเครื่องบินโอวีเทนเราก็ไปทิ้งแล้วเปิดมันก็เละหมดอะ
อ๋อก็คือว่าไปชุดใหญ่เลย
อืม ไปชุดใหญ่
ก็เลยหายไปเลยขุนสา ราชายาเสพติด
หายตั้งแต่วันนั้นเลย
หายตั้งแต่วันนั้นเลย
ครับเขาก็หลบไปอยู่ในเขตของเขาคือฝั่งประเทศพม่า
ครับ
แต่มันก็ยังมีมันก็หลังๆมันก็ยังมีช่วงปีสามหนึ่ง สามสองเนี่ยก็ยังมีการมา
ครับ
แอบก็มาปลูกฝิ่นตามแนวชายแดนไทยก็มีการรบกันกับพวก
ครับ
วาแดงแย่งพื้นที่ทำฝิ่นกัน
อืม อืม
ค่ายปากก็ต้องถูกกองทัพภาคสามขอค่ายปากลงไปอีกแหละ
ครับ
ค่ายปากก็กวาดล้างอยู่หลายปีนะยุทธการเมงลายุทธการปิยชัยหนึ่งปิยชัยสอง
ครับ
ค่ายปากขึ้นไปหลายรอบผลักดันพวกนี้ออกนอกประเทศทั้งหมด มันยิงกันตึ้ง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 ลูกปืนเนี่ยมันข้ามหัวพวกเราเนี่ย
อืม ครับ
หน่วยของเราสั่งไปเรียกมันเลยไปเรียกผู้นำมันทั้งสองฝ่ายมาคุยกันดิมันมัน
ค่ายปักไปบอกเนี่ยเขายอมไปเลยใช่ไหม
เรียกมันมาเลยเรียกผู้นำทั้งสองฝ่ายมาเพิ่งจะยิงกันไปยิงในฝั่งพม่ามึงมายิงในเขตไทย
เอออืม เออ
มันไปนี่คือเรื่องจริง
อืม
ตอนหลังนี่ก็ไปสถาปนา แนวชายแดนพวกชนกลุ่มน้อยพวกขุนสาพวกกะเหรี่ยงพวกอะไรพวกพี่ก็ไปหมดแล้วขึ้นขึ้นยึดฐานวอดงว้าแดงอะไรเขาค่ายปากไปมันไม่ค่อยสู้
ครับ ครับ
เจรจากันได้มันก็ถอนถอนถอน
ก็นั่นคือเรื่องราวของขุนส่า
ครับแล้วแล้วขุนสาก็เลยถูกพม่าเนี่ยจับตัวไป
ครับ
กักบริเวณ
อืมตอนหลังถูกจับเนาะถูกจับอืม
เมื่อ ถูกจับไปแล้วก็มาเสียชีวิตตอนท้ายๆไม่กี่ปีมานี้ได้ข่าวว่าเสียชีวิต
ครับครับครับ
ครับ เจ้ายอดศึกก็ขึ้นมาแทนเจ้ายอดศึกก็เลยไม่มีการค้ายาเสพติด ก็เลยทำแต่สิ่งดีๆดีๆ ส่วน
ผมเคยเจอแกนะเจ้ายอดศึกเคยไปเคยไปพูดคุยกับท่านที่ที่ฐานเป็นผู้นำที่น่ารักนะ
ครับ ครับ
นะใจดี พี่กรกฎครับ จำได้ไหมในสนามรบเนี่ยเรา ยิงไปเนี่ยกี่คน
จริงๆแล้วนะทหารพรานค่ายปักธงชัยเราไม่ใช่เป็นมือปืน sniper ทุกคนก็ยิงสู่เป้าหมายเห็นข้าศึกนอนตายเละอยู่นะไม่รู้ว่าลูกปืนใครบ้างพี่จึงไม่สามารถบอกได้ว่า
อืม เออ
พี่ฆ่าเขาคนเดียวหรือเปล่า
อืมอืมอืมเพราะพี่พี่พี่ก็สาดกระสุนไป
ครับเลยเลยเลยบอกไม่ได้ ต่างคนต่างก็
อืม
ต่างคนต่างก็ยิงเป้า
ครับ
ครับผม
แต่พี่ไม่เคยใช่ไหมลักษณะแบบ กำลัง จะเป็นจะตายแล้ว ซ้ำ
<laughs> พี่ไม่พี่ไม่พี่ไม่พี่เป็นคนใจดี
<laughs> พี่ใจดีพี่ใจดี
แต่ว่าหน้าที่ก็คือหน้าที่เข้า
อืมอืมเข้าใจพี่เราเราพูดกันตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า
ครับผม
จะมาพูดเรื่องความโหดร้ายอะไรนะแต่ทุกคนทำหน้าที่นะ
ครับ ครับ
แต่บางทีประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับพี่กรกฎก็อาจจะเป็นนักรบที่ไม่ได้ดุดันมาก
ครับ
ก็คือ เจ็บบาดเจ็บก็จับไป
ครับ
นะครับเวลาที่เสียชีวิตในสนามรบเขาทำไงพี่เราต้องเอาศพเขากลับมา
ต้องเอาศพกลับมาครับไม่ว่า จะยากลำบากแค่ไหนพวกตำรวจทหารมาค่ายปักนะครับ จะไม่มีการทิ้งเพื่อนไว้ในแนวรบ จะต้องเอามาจนได้
แบกกลับมายังไงก็ต้องเอากลับมาให้ได้
เอาแอกกลับมาหามกลับมา
จะเหลือแค่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ต้องเอา
เอาตัวมาไม่ได้ตัดเอาแต่หัวมาก็มี
ทำไม <laughs> พี่จริงเหรอ
จริงอย่างที่ร่มเกล้าพวกเราก็ตัดเอาแต่หัวมา
แล้วพี่พี่ทำไมทำไมต้องเอามาแค่หัว
เพราะว่า
อืม
พอเพื่อนเราตายปุ๊บยุทธวิธีของฝ่ายตรงข้าม เขาจะเอาระเบิด ระเบิดที่ว่าเหมือนก่อวินาศกรรมน่ะ
เออ
เขาแกะสลักออกแล้วก็เอาให้เพื่อนเราเนี่ยนอนทับไว้สองสามลูกถ้าเราขยับร่างปุ๊บระเบิดก็จะตูม
อ้าวโอ
เราก็เล้ย
แยบยลมากนะวิธีนี้
ใช่นี่คือยุทธวิธี
ก็คือเขารู้ว่าจะต้องเอาศพเพื่อนไปแน่พอยกก็ตู้มเลย
ใช่ ใช่
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าข้างใต้เนี่ยมีระเบิด
จริงๆแล้วอ่ะตอนฝึกตอนอะไรมาเราก็ต้องทำแบบนี้อยู่แล้วเราก็บอกว่าฝ่ายตรงข้ามต้องทำแบบนี้
ครับ ฮะ
เราเองก็เหมือนกันคือหลังจากที่ยุติการ รบปุ๊บก็ได้ขึ้นไปจับมือเขาไปคุยกันเขาก็บอกว่าเขาทำแบบที่เราคิดว่าให้นอนทับระเบิดไว้สองสามลูก
อ๋อหมายถึงว่ามีการมีการพูดคุยจับมือตกลงสงบศึกกันแล้ว
สงบศึกกันแล้ว
อ๋อ
หน่วยพวกเราก็ยังอยู่หยุดตรงแนวนั่นแหละ
ครับ ครับ
พอวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ ระดับรัฐบาลเจรจาหยุดยิงพอหยุดยิงปุ๊บพวกเราก็เข้าไปที่ฐานที่เนิน
คุยกัน ครับ
หนึ่งสี่สองแปดไปจับมือไปคุยกันกับพวกเขาเขาก็เล่าให้ฟัง
ไอ้ตอนจะยิงกันฆ่ากันเนี่ย จะโอ้โหฆ่ากันให้ตายเลยนะ <laughs> แต่พอรัฐบาลคุยกันสงบศึกปั๊บไปคุยกันเนี่ยมันคุยกันยังไงพี่ มีไหมมีไหมแบบเฮ้ยมึงยิง
ไม่ไม่
<laughs> ขอสักทีมีไหม
ไม่มีเพราะว่ามันคือหน้าที่
ไม่มีนะ อ๋อ
ทหารไม่ว่าฝ่ายเขาฝ่ายเราทุกคนต้องทำหน้าที่ทหารมีหน้าที่ทำตามคำสั่งมีหน้าที่รบก็เกิดรบ
อืม
เมื่อเลิกกันรบเมื่อเลิกรบกันไม่ได้โกรธไม่เกลียดไม่ได้ไม่ทั้งที่เรารบกันเราไม่รู้จักกัน
อืม
แต่ทั้งสองฝ่ายทำหน้าที่ของตัวเอง
ทุกคนทำเพื่อชาตินี่คือเกียรติของทหาร
ใช่
พอสุดท้ายก็ไปคุยกันปกติ
ใช่
นะฮะตอนนี้เนี่ยเหตุผลที่เขาจะต้องตัดคอเอากลับเนี่ย เพื่อนำมาทำพิธีทางศาสนา
ใช่ครับใช่
แต่เอาร่างกลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแต่หัวก็ยังดี
ใช่ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วเนี่ยการตัดเดี๋ยว <laughs> คือเอาง่ายๆท่านผู้ชมคนทำไม่เป็นตัดไม่ได้
ครับ
เพราะคอเนี่ยมันมีกระดูก
ใช่
หนาในเท่านี้เป็นกระดูกสันหลังที่มาถึงกระดูกต้นคอนะเพราะนั้นต้อง
ครับ ครับ
เอาพูดง่ายๆคือ
จริงๆอ่ะ จริงๆทหารพรานก็จะมีมีดพรานนะมีดพรานมีดที่ว่าประจำตัวของทหารพรานที่ทางหลวงเขาแจกให้นะ
ครับ เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้
อ่า
มันจะมีในกองร้อยน่ะมันจะมีแต่ละแต่ละชุดมันจะมีอยู่หนึ่งคนสำหรับเป็นเพชฌฆาตเป็นโหดๆด้วยเนี้ยแต่พี่คือพี่ไม่ ทำตามหน้าที่ยิงไงยิงตามหน้าที่แต่พี่จะไม่ไปตัดแต่เพื่อนเพื่อนเราบางคนก็
อืมอืม
อย่างโลกกับเวียดนามเนี่ย มันกำลังดิ้นกระเดวกระเดามันยังไม่ตาย ตัดคอ <laughs> ยี่หัวตายรูป
อืมอืม
มีภาพก็มีแต่ว่าคงลงไม่ได้แต่จะให้ดูพิเศษ
ครับ อันนั้นก็คือความโหดร้ายของสงครามนะ
ครับ
พี่กรกฎอะ รบอยู่กี่ปีพี่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่เลิกรบ
พี่ครั้งสุดท้ายก็สงครามร่มเกล้าปีสามสามสองหนึ่งถึงสามสาม
โอ้ยาวนานกันนะ
ครับ
พี่มีไหมเพื่อนที่แบบพอออกมาจากสนามรบแล้ว ที่ผมเคยดูในหนังอะนะเวลาเราดูหนังสงครามอะ
ครับ
เราจะเห็นเลยพระเอกอะ ไปรบมากๆเนี่ยหลอนแบบสงครามหลอนอะไรมีไหมมีไหมเพื่อนพี่
เพื่อนพี่เกือบทุกคนพวกกินเหล้าพี่เองก็ยังเคย จะนอนหลับนอนปุ๊บอยู่แต่ในสนามรบฝันว่ารบกันโอ้ยร้องโวยวายเราต้องละเมอมีแต่อยู่ในสนามรบยิงกัน
อืม
พี่มาอยู่บ้านปุ๊บตอนแรกๆเนาะ
อืม
นอนปุ๊บ จิตประสาทไอ้จิตสำนึกเราคิดว่าอยู่ในสนามรบตลอด แฟนลุกเข้าห้องน้ำดีพี่ไม่มีปืนเสียงก็ก็พลิกตัวปุ๊บหาปืน คิดว่าเป็นข้าศึก
นั่นไงอืม
แล้วอีกอย่างเวลาท่าประจำที่อย่างพี่เนี่ย พี่เดินไปตลาดพี่ยังบอกว่าพี่กลายเป็นตัวตลกของแม่ค้าแล้ว
อืม
หน้าฝนปีนั้นครับเดินไปตลาดฟ้าผ่าเปี้ยงกระโดดหมอบกิ้งลงร่องน้ำตลาดก้นหัวเราะเต็มเลย
เหรอ
นี่ตัวพี่เอง
ฟ้าผ่าไปซื้อกับข้าวเลยนะฟ้าผ่าเปี้ยงกระโดดหลบ
ใช่ กระโดดหมอบแล้วก็ต้องกลิ้งหาที่บกำบัง
โอ้โหเนี่ย เออเนี่ยความเคยชินอืมอืม
กลิ้งลงร่องน้ำ อันนี้คือเรื่องจริง ถ้าคนไม่ไม่อยู่ไม่ไม่เคยอยู่ในสนามรบนานๆ
ครับ
ก็ฟังแล้วจะว่าไอ้นี่มัน ไม่ใช่หรอก <laughs> แต่คนที่อยู่จะรู้เลยพี่ต้องใช้เวลาที่ว่าให้จิตใจมันสงบน่ะสองปี
อืม
สองปีกว่าพี่จะปกติเลิกรบสองปีพี่ถึงถึงเป็นคนอย่างเงี้ยเพื่อน
อันเนี้ยคือคือสำหรับพี่ก็ยังใช้เวลาสองปี
ครับ
มีบางคนเพื่อนพี่ที่แบบใช้เวลานานกว่านี้หรือว่าจนถึงทุกวันนี้ยังหลอนอยู่เลยมีไหม
มี พวกนี้ส่วนมากเพื่อนพี่พวกนี้ส่วนมากก็จะกินเหล้าเป็นคนกินเหล้าพี่เป็นคนที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วเป็นคนที่ทำใจแบบ
อืม
จะอะไรจะเกิดก็ช่างมันคือเป็นคนปล่อยวาง
อืม ครับครับ
แต่เพื่อนพี่เป็นคนที่จริงจังขึงขังเป็นคนที่กินเหล้าแล้วทีนี้เครียดพี่เคยไปเจอมันอย่างไอ้เพิ่มอย่างเนี้ยอย่างไอ้พรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
รบด้วยกันมา พอพี่กลับไปบ้านเห็นมันเดินตามตลาดมันมันแบบมันเบลอแล้วน่ะ เห็นใครก็ตะเบะสวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับแล้วก็ร้องไห้แล้วก็พาผมไปฆ่ามันมันฆ่าเพื่อนผม
อืมอืมอืม อืม
แต่ละเมออย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วโดยที่ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่ามันไปเคยไปรบกับพวกพี่มามันเป็นทหารพราน
อืม โอ้นี่
แล้วก็ไอ้ไอ้นี่เหมือนกันคนที่โคราชที่พี่เพิ่งลงข่าวไปเมื่อไม่กี่เดือนมาเนี้ย
ครับ
ไอ้นี่ก็เป็นบ้าจนทุกวันนี้
เป็นไรพี่เป็นไร
ก็ไปรบมากันอย่างนี้แหละแล้วลูกเมียพ่อแม่ตายหมดไม่มีที่อยู่อาศัยจนเป็นคนบ้าน่ะนอนตามข้างถนนจนทุกวันนี้
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนข้างถนนนะนะโอ้จริงป่ะพี่
อ่า จริงพอไปค้นประวัติเอ้าไอ้นี่มันอยู่กองร้อยเก้าสองศูนย์เคยรบเขาค้อด้วยกัน
ก็พระปักธงชัยเหมือนกัน
ค่ายปักธงชัย
อ๋อ
ก็เลยพี่ลงข่าวพี่ลงอันนี้ปุ๊บมันก็เลยดังทางกองทัพภาคที่สองก็เลยก็ไปช่วย
ฮะ
ตอนนี้ก็มีบัตรผ่านศึกแต่มันก็ยังนอนข้างถนนเหมือนเดิม
ฟังแล้วก็เศร้านะพี่นะเพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับ
หลายคนไม่รู้ว่านั่นคือฮีโร่ของชาตินะเคยไปรบกับพี่นะเคยช่วยชาติช่วยแผ่นดินไว้
ครับ ครับ ทหารพรานค่ายปักธงชัยทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเนี่ย
อืมอืม
ที่สมัยนั้นรบหนักมากแต่ว่า
อืม
เมื่อหมดการรบแล้วก็ยุบถูกยุบกำลังลงพวกเราก็หากินไปตาม
อืม
ยถากรรมตามมีตามเกิดของแต่ละคน ก็เวลาเจ็บเวลาตายพวกเราตายกันมาแล้วก็ไปดูแลกันเอง
อืม ครับ
พี่ก็ตั้งกลุ่มของตัวเองขึ้นมาชื่อว่ากลุ่ม เผยแพร่วีรกรรม
ครับ
ทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยพี่เป็นประธานกลุ่ม
ครับ ครับ
เพื่อที่จะเผยแพร่ให้คนหลังได้รับรู้
อืมครับ
ถ้าหากว่าพอจะช่วยเพื่อนได้
อืม
อยากก็ใจก็อยากจะมีกองทุนสักก้อนอย่างเงี้ยนะเพื่อมาดูแต่ว่าก็ไม่มีปัญญาเห็นเพื่อนๆบางคนป่วยไม่มีแม้ใครทั้งค่ารถ
ครับ
ที่จะไปหาหมอโรงพยาบาลอันนี้คือพี่เห็นจริง
อืมก็คือเพื่อนที่ร่วมรบกับพี่มานะ
ๆครับ
หลายคนก็ลำบากกันนะพี่นะ
ลำบากแม้ตัวพี่เองยังลำบากเลยตัวพี่ยังลำบากเลยยังเช่าบ้านอยู่พี่ไม่มีบ้านไม่มี
ทุกคนก็ อืม แล้ว
พ่อแม่ตายหมดไม่มีบ้านเป็นของตัวเองก็ไม่คิดอะไรมากเพราะเราก็แก่แล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ ไปแล้วแค่นี้เอง
ก็เป็นกำลังใจให้นะพี่นะเป็นกำลังใจให้อยากจะให้ได้อย่างที่พี่กรกฎนะครับคาดหวังนะครับ
เออก็แค่นี้ ครับผม ครับผม
แล้วพี่กรกฎทุกวันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์อย่างเดียว
ครับก็ปกติก็เขียนเขียนลงในนิตยสาร
ก็ประมาณหนึ่งนะ อืม ครับ
ลายปัก
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็รายได้มันนิดเดียวแค่
ครับ
ตอนละพันเอง
ครับครับ
<laughs> แล้วก็ที่เขียนหนังสือจากประสบการณ์รบจริงมาแปดเล่ม
ครับ
ก็จะสนับสนุนก็สามารถ
เออมีบอกได้พี่แปดเล่มนี่คือมีขายที่ไหนยังไงจะต้องซื้อที่ไหนฮะ
หนังสือแปดเล่มมีทั้งรบกับผกคตั้งแต่เริ่มจากรบครั้งแรกเลยรบกับ
ครับ ครับ
เวียดนามรบกับลาวรบกับขุนสาวาแดงรบกับโจร
ครับ ครับ
เขมรมีหมดเลย
ครับ
ครับก็
ซื้อได้ที่ไหน
ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม แปด สาม เก้าอันนี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ก็คือเบอร์พี่กรกฎเอง
ครับผม ครับผม
ถ้าอยากอุดหนุนหนังสือนะน้องๆนะก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้
ครับ ครับ
นะครับก็ช่วยพี่กรกฎนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องกรกฎเกตุแก้ว
ขอบคุณครับ
นะครับเข้ามาติดตามนะฮะดูกันเยอะๆก็จะมีรายได้
ครับผม
นะครับจาก YouTube นะฮะก็ วันนี้ก็เดินทางมาจากสุรินทร์นะท่านผู้ชม มาเล่าเรื่องราวพวกเราฟังผมก็ดีใจมากก็ต้องขอบคุณพี่กรกฎที่ให้เกียรตินะครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ